สวัสดีครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 ทีเด็ดสเต็ป 5 วันนี้จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ 1 ไลค์แล้วฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับ และฝากไว้ด้วยนะครับผมแอดไลน์กันเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ แอดกันเข้ามานะครับที่ @boo789 ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าฮะ คู่แรกเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ฮอลแลนด์นะครับ FC อูเทคเจ้าบ้านเปิดสนามสตาดิโอนเกาเกนวาสรับการมาเยือนฮีเลวิน เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ทุ่มครึ่งนะครับ ตามเวลาในประเทศไทยราคาบอล FC อูเทคต่อ 0.5 ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะครับ ผลโหวตรวม 821 คนให้เจ้าบ้าน FC อูเทคมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 57%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 21%ส่วนผู้มาเยือนอย่างฮิเลวิน มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 22%ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียครับ เริ่มที่เจ้าบ้าน FC อูเทคนะครับ แบ่งเป็นแพ้ไป 3 ชนะ 1 เสมอ 1 นัดที่แล้วแพ้ลียงมานะครับ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสบอลราคาเสมอเสียนะครับ แพ้ 1-0 แพ้ฟอร์ทูน่าซิตาร์1-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อปอปอเสียครับ แพ้โกนิงเก้น 1-0 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อ 0.75 เสียครับ ชนะสโวล 2-0 ครับ เกมเยือนต่อปอปอกินเต็มครับ และเสมอสดินกี้มอสตา0-0 นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกต่อ 1.5 เสียครับ ประตูรวมได้เสียทั้งหมดยิงไป 2 ลูกเสียไป 3 ประตูครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่างฮิเลวินนะครับ แบ่งเป็นแพ้ไป 3 ชนะ 1 เสมอ 1 ฮะ เกมที่แล้วชนะไนเมเกน 3-2 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตบอลราคาเสมอกินเต็ม แพ้เฟยนูร์ด 0-1 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตลอง 1.5 กินเต็มครับ เสมอ Go Ahead Eagle 2-2 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตต่อปอปอเสียครึ่ง แพ้ทเวนเต้ 1-2 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ดัตบอลราคาเสมอเสียนะฮะ และแพ้โกนิงเก้น1-2 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ดัตลองปอปอเสียครับ ประตูรวมทั้งหมดนะครับผมได้มา 5 เสียไป 9 ครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ FC อูเทคชนะฮิลวินไป 22 นัด เสมอกันในเวลา 7 นัด ส่วนฮิลวินชนะ FC อูเทคได้ 7 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ จะตัดสินใจลำบากหน่อยครับ เพราะผลงานก่อนเจอกันถือว่าดูไม่ดีทั้งคู่เลย แต่ส่วนตัวแล้วขอเทใจไปทางฮีโรวีนครับ เพราะนัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งกลับมาคว้าชัยหนแรกในซีซั่นนี้ทำให้การออกไปเยือนคราวนี้ถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมยังไงก็มีลุ้นแบ่งแต้มกลับออกมาครับ ที่มั่นใจเช่นนี้เพราะเจ้าบ้านคือ FC อูเทคที่ดันฟอร์มหลุดด้วยการแพ้รวด 3 นัดซ้อน แม้วันนี้จะได้ลงเล่นในบ้านก็ตาม แต่ด้วยผลงานที่ไม่เอาอ่าวแบบนี้บอกได้เลยว่าอย่าหวัง 3 แต้มเลยฮะ กับราคาบอลที่เปิดมาให้ FC อูเทคต่อ 0.5 กับทีมที่ฟอร์มตกแบบชัดเจนอย่างนี้ บอกได้เลยว่าลุ้นคว้าชัยยากหน่อยครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ ฮีเลวินบุกยันเสมอ FC อูเทค1ประตูต่อ1ฮะ อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์ต่ำครับผม คู่ที่ 2 เราไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านเปิดสนามวิลล่าปาร์ครับการมาเยือนฟูแล่มครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ 2 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลแอสตันวิลล่าต่อ 0.25 ลบ 10 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ครับ 12,410 คน ให้เจ้าบ้านแอสตันวิลล่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 45%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 26%ส่วนผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 29%ครับ เราไปเช็คฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียกันครับ เริ่มที่แอสตันวิลล่านะครับ แบ่งเป็นเสมอ 3 แพ้ 1 ชนะ 1 ฮะ นัดที่แล้วในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสนะครับ ชนะโบโลญญามา 1-0 ครับ เกมเหย้าต่อ 0.5 กินเต็ม เสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 เสียครับ เสมอเบรนท์ฟอร์ด 1-1 ฮะ เกมเยือนฟุตบอลคาราบาวครับต่อ 0.25 เสียครึ่ง เสมอเอเวอร์ตัน 0-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบอลราคาเสมอจบเจ๊า และแพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 เสียนะครับ ประตูรวมได้เสียครับ ยิงได้ 3 เสียไป 5 ประตู ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของฟูแล่มผู้มาเยือนครับ แบ่งเป็นชนะไป 4 แพ้ 1 ครับ นัดที่แล้วชนะแคมบริดจ์ยูไนเต็ดมา 1-0 ครับ ฟุตบอลคาราบาวครับต่อ 2.5 เสีย ชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็ม ชนะลีดยูไนเต็ด 1-0 นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็มครับ แพ้เชลซี 2-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.75 เสียนะครับ และชนะบริสตอลซิตี้ 2-0 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลคาราบาวครับต่อ 1.25 กินเต็ม ประตูรวมได้เสียยิงไป 7 เสีย 3 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันทั้งหมดของคู่นี้ครับแอสตันวิลล่าครับชนะฟูแล่มไป 11 นัด เสมอกันในเวลา 4 นัด ส่วนฟูแล่มชนะแอสตันวิลล่าได้ 9 นัด ทัศนะก่อนเกม by JK11 เชื่อเหลือเกินว่าทีมเยือนฟูแล่มมีดีพอที่จะขอแชร์แต้มกลับออกไป เพราะผลงานตลอด 5 เกมลีกที่ผ่านมาปราชัยเพียงหนเดียวเท่านั้น ชนะ 2 เสมอ 2 และผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นกว่า 8 ประตูเลยทีเดียวครับ เรียกว่าความมั่นใจมาเต็ม สวนทางกับเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าครับที่นอกจากได้พักน้อยกว่าแล้ว เนื่องด้วยมีคิวบูยูฟ่ายูโรปาลีกกลางสัปดาห์กับโบโลญญาซึ่งถือว่ารูปเกมค่อนข้างเข้มข้นและเค้นพลังออกมาใช้เยอะ แถมฟอร์มตลอด 5 เกมลีกท้ายก็ยังไม่ชนะใครเลย เสมอ 3 แพ้ 2 และยิงคู่แข่งได้เพียงลูกเดียวเท่านั้นจากแมตช์ล่าสุดที่บุกเจ๊าซันเดอร์แลนด์ 1-1 ส่วนเกมที่ผ่านมาเป้าสะอาดมากครับ ฉะนั้นเกมนี้ขอเทใจอยู่รองฟูแล่มดีกว่าครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ ฟูแล่มบุกยันเสมอแอสตันวิลล่า1ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 3 วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสาลิกาดงนิวคาสเซิลเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนไอ้ปืนใหญ่ไฟเพเนียงอาร์เซนอลฮะ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลอาร์เซนอลบุกมาต่อ 0.25 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวมนะครับ 40,504 คน ให้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20%ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 21%ส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 59%ครับ ฟอร์มโดยรวม 5 เกมที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับ แบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดที่แล้วครับ เปิดบ้านตบแบดฟอร์ดมา 4 ประตูต่อ 1 ครับ ฟุตบอลคาราบาวครับ ต่อ 2.25 กินเต็ม เสมอบอร์นมัธ 0-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีก รอง 0.25 ได้ครึ่ง แพ้บาร์เซโลนา1ประตูต่อ 2 ครับ เกมเหย้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส บอลราคาเสมอเสียนะครับ ชนะวูฟ 1-0 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 1.25 เสียครึ่ง และเสมอลีดยูไนเต็ด 0-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครึ่งครับ ประตูได้เสียครับ ยิงได้ 6 ประตูเสียไป 3 ประตูฮะ ด้านฟอร์มของอาร์เซนอลครับ นัดที่แล้วครับชนะพอร์ตเวล 2-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลคาราบาวครับ ต่อ 2.5 เสียนะครับ เสมอแมนซิตี้ 1-1 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 เสียครับ ชนะแอตเลติกบิลเบา 2-0 ครับ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ 0.75 กินเต็ม ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 1.25 กินเต็มนะครับ และแพ้ลิเวอร์พูล 1-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.25 เสียครับ ประตูรวมได้เสียครับ ยิงได้ 8 เสียไป 2 ประตูฮะ สถิติ Head to Head ที่เคยเจอกันทั้งหมดของคู่นี้ครับนิวคาสเซิลครับชนะอาร์เซนอลไป 7 นัดเสมอกันในเวลา 3 นัด ส่วนอาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิลได้ 23 นัด ทัศนะก่อนเกม by JK11 แมตช์นี้หากมองในมุมที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลจะเปิดลังเซนต์เจมส์พาร์คเก็บ 3 คะแนนจากอาร์เซนอลได้เลย ต้องบอกตามตรงเลยว่ายากพอสมควรครับทว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะขอลุ้นแบ่งแต้มอาจจะมีไม่น้อยอย่าลืมว่าผลงานตลอด 5 เกมลีกที่ผ่านมาของพวกเขา ปราชัยเพียงหนเดียวเท่านั้น ชนะ 1 เสมอ 3 และเป็นการแพ้แบบเดือดๆให้กับลิเวอร์พูลที่ตัวเองเหลือผู้เล่นเพียง 10 คน ฉะนั้นการได้บู๊ในรังเหย้าตัวเองก็น่าจะช่วย buff ความมั่นใจให้กับพวกเขาได้พอสมควร ประกอบกับทีมเยือนไอ้ปืนใหญ่เริ่มประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะระยะ แถมในบอลถ้วยคาราบาวครับที่เอาชนะพอร์ตเวล 2-0 ก็จำใจส่งตัวหลักผสมตัวสำรองลงเตะ แน่นอนว่าขุมกำลังบางรายก็น่าจะมีอาการกอบล้าเล่นงานกันบ้าง ยิ่งมาเจอรูปเกมที่เข้มข้นมีโอกาสที่จะยุบในช่วงท้ายเกมสูงมากครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่รองนิวคาสเซิลดีกว่าครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับนิวคาสเซิลยันเสมออาร์เซนอลในบ้าน 2 ประตูต่อ 2 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสูงนะจ๊ะ คู่ที่ 4 เราไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนกันบ้างครับ บาร์เซโลนาครับเจ้าบ้านเปิดสนามโอลิมปิกหลุยส์คอมปานี รับการมาเยือนเรอัลโซเซียดาดเวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลเจ้าบ้านบาร์ซ่าต่อ 1.75 ลบ10 ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวมทางเว็บไซต์ FotMob นะครับ 49,376 คน ให้เจ้าบ้านบาร์เซโลนามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 74%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 14%ส่วนผู้มาเยือนอย่างเรอัลโซซิดัดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 12%แค่นั้นเองฮะ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสีย เริ่มที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับ แบ่งเป็นชนะไป 4 เสมอ 1 นัดที่แล้วตบเรอัลโอบิโดมา 3-1 นะครับ เกมเยือนฟุตบอลลาลีกาสเปนต่อ 1.75 ได้ครึ่ง ชนะเกตาเฟ่ 3-0 ครับ เกมเย้าลาลีกาสเปนต่อ 1.75 กินเต็ม ชนะนิวคาสเซิล 2-1 ครับ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อปอปอกินเต็มครับ ชนะบาเลนเซีย 6-0 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลีกาสเปนต่อ 2 ลูกกินเต็ม และเสมอลาโยบาเยกาโน่ 1-1 ครับ เกมเยือนฟุตบอลลาลีกาสเปนต่อ 1.25 เสียนะครับ ผลรวมประตูได้เสีย 5 เกมที่ผ่านมาครับ ยิงได้ 15 ประตูเสียไป 3 ประตูครับ ด้านฟอร์มผู้มาเยือนอย่างเรอัลโซซิดัดครับ ชนะมายอร์กา 1-0 ครับ เกมเหย้าลาลีกาลอง 1 ลูกจบเจ้า แพ้เรอัลเบติส 1-3 นะครับ เกมเยือนลาลีการอง 0.5 เสียครับ แพ้เรอัลมาดริด 1-2 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลีการอง 1 ลูกจบเจ้า แพ้เรอัลโอบิโด 1-0 ครับ เกมเยือนลาลีกาต่อปอปอเสียครับ และเสมอเอสปันยอล 2-2 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลลาลีกาสเปนต่อ 0.5 เสียครับ ผลประตูได้เสีย 5 เกมที่ผ่านมาของเรอัลโซซิดัดครับ ยิงได้ 5 ประตูเสียไป 8 ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ บาร์เซโลนาครับเอาชนะเรอัลโซซิดัดไป 24 นัด เสมอกันในเวลา 5 นัด ด้านเรอัลโซซิดัดครับชนะบาร์เซโลนาได้ 7 นัด พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by โพลิสติโตบาร์เซโลนาฟอร์มเข้าฝักต่อเนื่อง หลังจากเก็บชัย 4 เกมติดต่อกันทุกรายการ และชนะในบ้านติดต่อกันมา 2 แมตช์ในลีกแบบคลีนชีตยิงกระจายรวม 9 ลูกครับ มองแล้วหากไม่ฟอร์มตกยกทีมก็น่าจะคว้า 3 แต้มได้ไม่ยาก เนื่องจากคู่แข่งอย่างเรอัลโซซิดาดออกตัวไม่ดีเมื่อแพ้จาก 3 ใน 4 นัดล่าสุด แถมพลาดท่านอกบ้าน 2 เกมรวดต่อคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่าเจ้าบ้านทั้งหมด ซ้ำร้ายเรอัลโซซิดาดเจ๊งชัยออกจากสังเวียนแห่งนี้ถึง 4 จาก 5 ครั้งหลังเสียออกไป 11 เม็ด บวกกับวันนี้แชมป์เก่าต้องการ 3 แต้มเพื่อไล่กดดันจ่าฝูงเรอัลมาดริดจึงไม่แปลกหากเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างเรอัลโซซิดาดจะโดนต้อนแบบขาดลอย ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ บาร์เซโลนาเปิดบ้านไล่ตบเรอัลโซซิดาดไป 4 ประตูต่อ 1 ฮะกำแพงอยู่ที่ 3.5 วางสูงนะครับ อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เอซีมิลานเจ้าบ้านเปิดสนามซานซีโร่รับการมาเยือนนาโปลี เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 1:45 ตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลเอซีมิลานเปิดบ้านต่อปอปอ-5 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob นะครับ ผลโหวตรวม 16,299 คน ให้เจ้าบ้าน AC มิลานมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 45%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 20%ส่วนผู้มาเยือนอย่างนาโปลี มีเปอร์เซ็นต์มาเอาชนะอยู่ที่ 35%ครับ เราไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้าน AC มิลานครับ แบ่งเป็นแพ้ไป 1 ครับ ชนะไป 4 นัดที่แล้วล่อเลชเช่มา 3-0 นะครับ ฟุตบอลโคปาอิตาเลียต่อ 2.25 กินเต็ม ชนะอูดิเนเซ่ 3-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.75 กินเต็มครับ ชนะโบโลญญา 1-0 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.5 กินเต็ม ชนะเลชเช่ 2-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 1 ลูกกินเต็ม และแพ้เคโมเนเซ่ 1-2 ครับ ฟุตบอลกันโชเซเรียอาเกมเหย้านะครับต่อ 1.5 เสียครับ ยิงได้ 10 เสียไป 2 ประตูครับ ด้านฟอร์มของนาโปลีผู้มาเยือนฮะ แบ่งเป็นแพ้ไป 1 ชนะไป 4 เช่นกันครับ นัดที่แล้วชนะปีซ่า 3-2 นะครับ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 1.5 เสียครับ แพ้แมนซิตี้ 2-0 ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส ลอง 1 ลูกเสียนะครับ ชนะฟิออเรนติน่า 3-1 ครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 0.5 กินเต็ม ชนะกายาลี่ 1-0 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 1.25 เสียครึ่ง และชนะซัสโซโล 2-0 ครับ เกมเยือนฟุตบอลกันโชเซเรียอาต่อ 1 ลูกกินเต็มครับ ประตูรวมได้เสียบวก 9 เสียไป 5 ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ เอซีมิลานเอาชนะนาโปลีไป 9 นัดฮะเสมอกันในเวลา 10 นัด ส่วนนาโปลีครับชนะเอซีมิลานได้ 14 นัด ทัศนะก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ VIP เจ้าถิ่น AC มิลานพวกเขากำลังทำผลงานในลีกได้ดีมากๆครับ เพราะคว้าชัยชนะมาได้ 3 นัดติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือนนาโปลีผลงานในลีกยอดเยี่ยมมากๆเช่นกัน 4 เกมแรกพวกเขาคว้าชัยรวดทั้ง 4 นัดเลยฮะหลังจากฝูงของตารางในเวลานี้ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ เพราะมองว่านาโปลีเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ แม้จะบุกมาเยือนแต่มองว่าทรงบอลของทั้งคู่ใกล้เคียงกัน เกมนี้น่าจะเล่นกันอย่างระมัดระวังตัวไม่มีทีมไหนอยากเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำอยู่แล้ว มองดูรูปเกมคงสู้กันอย่างสูสีแน่นอน แต่นาโปลีมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งมั่นใจว่าพวกเขาจะไม่แพ้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นอยู่ฝั่งรองนาโปลีมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ นาโปลีบุกเชือดเอซีมิลาน 3 ประตูต่อ 2 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสูงไปเลยครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 ครับ สเต็ป 5 โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยฮะ คู่แรกฟุตบอลพรีเมียร์ดัตช์ฮอลแลนด์นะครับ FC อูเทคเปิดบ้านรับการมาเยือนฮีเลนวีนครับ บอลคู่นี้เจ้าบ้าน FC อูเทคต่อ 0.5 ผมให้เสมอกันในเวลาไป 1 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางต่ำครับ คู่ที่ 2 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านเปิดสนามรับการมาเยือนฟูแล่มครับ คู่นี้เจ้าบ้านวิลล่าต่อ 0.25 ครับ ผมก็ให้เสมอกันในเวลาไป 1 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางต่ำฮะ คู่ที่ 3 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เซนอลครับเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลบุกมาต่อ 0.25 ผมให้อาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลเสมอกันในเวลาไป2-2 กำแพงอยู่ที่ 2.5 วางสูงนะฮะคู่ที่ 4 ฟุตบอลลาลีกาสเปนบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนเรอัลโซซิดาดบอลคู่นี้เจ้าบ้านบาร์ซ่าต่อ 1.75 ผมให้บาร์เซโลนาชนะเรอัลโซซิดาดไป4-1 ครับกำแพงอยู่ที่ 3.5 วางสูงฮะและคู่ที่ 5 ครับฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีเอซีมิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนนาโปลีครับเกมนี้เจ้าบ้านเอซีมิลานเปิดมาต่อปป-5นะครับผมให้นาโปลีบุกมาชนะเอซีมิลานไป3-2 กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสูงครับสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนถูกใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับและอย่าลืมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยนะครับฝากกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียววันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับโชคดีและแกน